สวัสดีครับ ช่วงบ่ายวันที่ 5 ธันวาคมวันพ่อครับ พอดีสำรวจสวนเจอครับ อันนี้เป็นร่องรอยของกระถิกน้อยครับ เขาเข้ามาแทะครับ ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งก็เขาเข้ามาทำการผ่าดอกให้ครับใจร้อนกว่าอีกครับ ดอกยังไม่หอมนะครับ ปกติเขาก็จะมาช่วงดอกหอม ซึ่งจริงๆแล้วผมก็โดนทุกปีแล้วครับเนี่ยจนรู้ว่ามันเป็นร่องรอยของกระถิกน้อยครับเพราะเจอตัว แต่นี่เป็นช่วงบ่ายก็เลยไม่เจอตัว เพราะเขาจะมาตอนเช้ากับตอนเย็นฮะตอนเนี้ย เขาก็ขยันทำงานเหมือนกันครับ รู้สึกว่าขยันปีเนี้ย ยังไม่ทันดอกหอมเลยครับมาแล้วครับ นี่ฮะนี่ดูร่องรอยครับนี่ว่ามีแทะตรงนี้มั่ง ตรงขั้วดอกบ้าง ตรงนี้บ้างครับ ก็ มันไม่เสียหายแล้วครับ มันก็มีบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไรครับก็อยู่มันเป็นสัตว์เลี้ยงประจำสวนครับก็ ปล่อยเขาไว้ครับ ก็สวยงามฮะไม่อย่าไปทำเขาเลยครับ ยิ่งทำเดี๋ยวเขาก็ยิ่งจะมาทำเราครับ ถ้าเราปล่อยไว้เงี้ยเดี๋ยวเขาก็เบื่อเองครับ เนี่ยโดนไปก็หลาย หลายต้นครับ ต้นนี้น่าจะ <laughs> ทั้งต้นแหละครับเนี่ยแลดูแล้วดอกยิ่งมีประมาณนี้ก็โดนไป ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวจะลองเดี๋ยวถ้าเจอตัวเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับต้องรอช่วงเช้าหรือไม่ก็เย็นครับพอดีไปธุระกลับมาแล้วมาดูโอ้ เนี่ยขยันนะเนี่ย